cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะสอนการใช้งาน ESP32 เซ็นเซอร์วัดระยะทาง Ultrasonic Module RCWL-1005 นะครับโอเคครับเราเริ่มต้นกันเลยเริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ต่อมาให้ผู้ใช้งานกดคลิกเข้าไปยังลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน ESP32 เซ็นเซอร์วัดระยะทาง Ultrasonic Module RCWL-1005 ระยะตรวจจับ 450cm นะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความมาด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อยนะฮะจนมาถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE นะครับ เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้ามาที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบน จากนั้นเลือกไปที่เมนูพอร์ต และเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด ESP32 ตัวปกติก็จะเลือกเป็น ESP32 Dev Module จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดโดยคลิกเข้ามาที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกไปที่เมนูอัปโหลด เมื่อกดไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีหน้าต่างการบันทึกโค้ดปรากฏขึ้นมา ถ้าผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ให้กดปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาแบบนี้เองนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ขั้นตอนการอัปโหลดโค้ดของผู้ใช้งานติดอยู่ที่ช่วง connecting นะครับถ้ามันนานกว่า 3-5 วินาทีเนี่ย ให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่มบูตนะฮะปุ่มบูตที่อยู่บนบอร์ด ค้างเอาไว้จนกว่ามันจะทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเกิด error timeout ขึ้นได้นะครับ ต่อมาหลังจากที่เราทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาโดยเข้ามาที่แถบเมนู Tool ด้านบนและเลือกไปที่ Serial Monitor หรือจะกดคลิกมาที่รูปบ้านขยายอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูล ให้เป็น 9600 นะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor ตอนนี้ จะมีค่าระยะทางที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้นะจากวัตถุที่ใกล้สุด ปรากฏขึ้นมา ต่อมานะครับทางเราจะทำการทดสอบวัดระยะทาง โดยจะเริ่มจากตำแหน่ง 10 เซนติเมตรนะฮะที่เป็นแถวด้านล่างตรงนี้ นะวางลงไปแบบนี้ จะเห็นได้ว่า ค่าตัวเลขที่แสดงขึ้นมาในหน้าจอ Serial Monitor จะไม่ใช่ 10 นะจะไม่ใช่ 10 เซนติเมตรแต่ว่าจะเป็น 25 เซนติเมตรซึ่งเป็นค่าต่ำที่สุดที่เซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถรับตรวจจับได้นะครับก็คือ 25 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลื่อนวัตถุออกไป มากกว่า 25 เซนติเมตร จะเห็นได้ว่าค่าตัวเลขจะเปลี่ยนไปตามระยะที่เรานำวัตถุมาวางไว้อย่างตอนนี้ ทางเราวางวัตถุไว้ที่ระยะ 30 เซนติเมตรนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำการเปลี่ยนค่าตัวเลขนะฮะจากเดิมที่เป็น 25%ก็จะกลายเป็น 25 เซนติเมตรมาเป็น 30 เซนติเมตรแล้วนะครับจากแบบนี้ ถ้าถอยไปอีกระยะก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 25 เซนติเมตร นะจะเห็นได้ว่าตัวเซ็นเซอร์จะแสดงค่ามาที่ 25 เท่านั้นเลย ก็จะประมาณนี้ สำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ